ไป นี่เราลุยต่อครับเห็นบ่หินเนี่ยหินใหญ่มาก หินสวยมาก นี่ แต่ทางเดินก็ได้อยู่ครับ พอขึ้นมาจุดสูงๆก็ กอไผ่นี้จะไม่เหมือนอยู่ข้างล่าง มันจะใหญ่ นี่ เออขึ้นถ้ำลอดถ้ำอีกเหรอมานึกนึกว่าลอด ถ้ำขึ้นไป <laughs> เฮ้ย
โอ้ย
ตกใจหมด เขาระเบิดหิน
ทำไมตรงนี้วะ
นี่ครับ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
สูงไหม
สูง น้ำมันไหล น้ำสไลด์ดินสไลด์อะไรลงมาข้างล่างทั้งหมดเลยเนี่ย
โอ้ตรงปากถ้ำ
ทำไมเป็นอะไรอ่ะ
ถ้ำถ้ำนั้นเยอะไหมเป็นถ้ำเป็นโพรงเยอะไหม ตรงนี้จะชันนิดหนึ่ง ตรงนี้เหมือน
เหมือน
เออมีคนมาเข้ามาพักนั่นนี่นะ
เหมือน
มีแว่นด้วย
เหมือนพระธุดงค์อะ
เออน่าจะใช่ชน เดี๋ยวคอ
ระวัง
น่ากลัวนะผมก็ ไม่อยากจะเข้า เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มีรอย นี่เออน่าจะ มีรูปพระด้วยนะ นู่น นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นถ้ำเป็นโพรง หินชะง่อนใหญ่เลยนี่
มีกล่องจุดไฟด้วยอ่ะ
นี่เออมีกองไฟด้วย นั่นครับ
อ๋อ ธุดงค์
น่าจะไปนั่งหลบฝนพระพระธุดงค์หรือเปล่า โอ้เจ้าตัวนี้ใหญ่เลย แล้วก็มีแว่นด้วย แว่นดำ นี่ทาง ตัวกิ้งกือนี่เยอะมาก ตุ๊บ นี่ อันนี้จะขึ้นมาในหินดูหินครับ
นี่แต่ก่อนนี่ใช้บันไดไม้นะ
นะ เออเมื่อก่อนน่าจะ ยังไม่ทำก็เป็นบันไดไม้โอ้บันไดไม้นี่น่าจะ เสียวมากเลยนะขึ้นมา น่ากลัว กลัวมันหัก ดู หลังจากที่เรา นี่ครับ บันไดที่ขึ้นมา
ไม่เหมือนบนเลยนะ
ลงนู้น นี่ น่าจะใกล้จะถึงแล้วมั้ง นี่ผมก็ยังไม่เคยขึ้นมานะครับ เฮ้ย มีแต่หิน นี่โหหินนี่ น่ากลัวที่มันจะร่วงลงมา
มาลิฟ ลิฟคืนมา อย่าไปอยู่ตรงนั้น ถึงแล้ว
ถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้ว โอ้โห
โอ้อันนี้ถังน้ำโบราณ
ครับ
นี่ครับ ถังน้ำโบราณ
โอ้นี่ดูฟิวตรงนี้
ครับ นี่เรามองตรงลงข้างล่างครับ นี่ทางขึ้นอุ๊บ อันนี้จะเป็น แนวหินขึ้นมา โอ้ ว้าว เออถึงแล้วถึงแล้ว นี่ นี่ครับ สวยมากเลย โห นี่ครับ เฮ้ยถึงเรียบร้อย จุดกล่องกุญแจจุดชมวิวทิวทัศน์ โหยเหนื่อย เดี๋ยวเราค่อยเดิน ไปดูรอบๆครับ นี่ดูต้นไม้สวยมาก
มาถึงในเขามันเยอะเลยนะ ภูเขามันเยอะเลย
โอ้
คอ
เดี๋ยวนะ นี่ถึงเรียบร้อย
ถึงเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ดูวิวก่อน โห ไม่กล้าอยากจะ ลงไปใกล้เลย อ๋อเขามีกุญแจด้วยจุดคล้องกุญแจ
ใช่
เออเราไม่ได้ซื้อกุญแจมาคล้องอ่ะแถวนี้มีขายป่ะนี่ โหวิวสวยมาก นี่ครับ ถึงเรียบร้อยแล้ว ข้างล่างนี้อย่างลึกเลยนะนี่นะ ไม่กล้าไม่ไม่กล้าจะจะไปใกล้เลยเนี่ย
ลึก <laughs>
โอ้โหไหนที่เรา มุมไหน
นี่นี่นี่
ขึ้นมาขึ้นมาตรงนี้เหมือนหายเลย
นู่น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  นู่น
โอ้
เห็นไหม
นี่ครับ
ได้ที่อยู่จะได้อะไรกิน
หิน ถึงเรียบร้อยแล้ว อันนี้เขาเอาไม้มาปักทำอะไรเนี่ย โอ้ดูตัวอันนี้ นี่ที่พักนอน อันนี้เราอยู่ยอดภูเขาเลยนะครับ ต้นไม้อันนี้ไม้มะค่าอันนี้เยอะมากเลย กำลังโตแล้วก็ไม้พยุง
ต้นมะค่าใหญ่มาก
นี่ครับ พระธาตุ ไซ ไสยสิทธิ์ ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่า นู่น เออ นี่ไงที่ กระท่อมเราเราเห็นนะ เออ ได้ขวดขวดขวดเราเอาไปวางก็ได้
ตกแล้วเนี่ย
ขวดเปล่า เออ สวยมากเลยข้างบน อันนี้บนเขาสุดเลยครับ นี่ก็จะเรียบๆหน่อย นี่ อันนี้จะเป็น หิน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะครับ
ได้ไหมเนี่ย
ได้
โอ้ย ระวังแผนมันหักนะ
อันนี้เริ่มเริ่มแผ่นแผ่นเริ่มร้าวแล้วใช่ไหม
โอ้
ค่อยๆเดิน
เขาทำก้อนหินให้ก้อนหินโผล่มาข้างบนไม่ได้เอาเรียนมาเนาะ
เออ เราไม่ได้เอาเหรียญมามาโยนโอ้นี่รอยพระบาท
ไม่ได้เอาเรียนมา
นี่ครับ เออ นี่ ดู วิวข้างล่างครับ
เขาเข้าโรงงานอะไรวะ
นี่ครับ เดี๋ยวมาดูรอย พระบาท นี่เสียดายเราไม่มีเหรียญติดตัวมาเลย อันนี้มีโซลาร์เซลล์อยู่ นี่ครับ ขึ้นมาถึงจุดนี้ก็จะไหว้พระ มาไหว้พงไหว้พระได้ครับ ไป เดี๋ยวเราลง ไปเดินดูรอบๆต่อครับ เดี๋ยวเดินมาชมให้ คือเราต้องเดินให้รอบนะครับ ขึ้นมาวันนี้ ขึ้นมาก็ โห ทางเข้าไปเดินผมไม่กล้ายืนหรอกตรงนั้นนะ อย่าไปยืนใกล้มากนะ มันไม่มีอะไรกั้นเลย โห พอแล้ว พอแล้ว <laughs> สูงมากเลยใช่ไหม
โอ้ ไม่มานั่งตรงนี้ยืนตรงนี้ไม่เป็นไรหรอ
โอ้ ไป ต้นไม้นี่กำลังสวยเลย ฝั่งนี้ไม่รู้ว่าเป็นเป็นอะไรเนาะเราไม่เคยเห็น
เรามองไม่เห็นนะ
เออ ฝั่งนี้ไม่รู้ว่ามันมีบ้านคนหรือเปล่า
ไม่เป็น ที่หลงมีนะตรงนั้นนะ
เดี๋ยวลองมา มาดูดิ อ๋อ มีมีทางเดินใช่ไหม ไปเดี๋ยวเราไป ว้าว นี่เราถึง เราถึงสันเขาเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห อ๋ออันนี้จะมี มีทางเดินไปเรื่อยๆ ระวังตกหน้าผานี่ครับ อันนี้มันจะเป็นหน้าผา นี่
ตรงนี้
เอ้ยลึกไหม
ลึก
โอ้ตรงหินนี่ครับ นี่ อันนี้จะเป็นหน้าผา หน้าผาสูงเลยนะ ผม นี่ต้นไม้ออกมา นู่นจะเป็นทางเส้นทางเราเข้ามานะครับนะ เข้ามา โอ้ ไป ไปดูให้สุด อันนี้ก็จะเป็น มุมที่แหลมๆออกมา
ใช่
ตรงนี้น่าจะสุดแล้ว
ตรงนี้สูง
เออ ตรงนี้เป็น เป็น อันนี้ก็น่า น่าจะเป็น ลานหิน ลานหินเป็นหน้าผาเหมือนกันนะ
เดินตรงนี้
นี่ตรงนี้จะเห็น เห็นสองฝั่งเลย นี่ครับ
ระวังนะ ตรงนี้ดูไปนู่นได้
หินเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้เรา มาดูเยอะแล้ว
ตรงนี้ดูมีแต่สวนมันสวนอะไรเลยนะเยอะแยะเลยนะ ฝั่งเนี้ย สวนมันสวนทุเรียนสวนอะไร
อ๋อมีแต่สวนมันเนาะ เออเป็นสวนสวนข้าวโพดสวนอะไรนี่
<laughs> ใช่
เต็มเลย โหหน้าผาตรงนี้ลึกเหมือนกันนะ
หรือ
เดี๋ยวเราเดิน มาดูมุมนี้ หน่อไม้อันนี้จะเป็นหน่อไม้ขนนะครับ นะ โอ้โห ดูดิ ไปเรื่อยๆนะนี่นะ
นู่นไปตรงนู้นสูงนะ
ไหน
ระวังนะ
เมื่อเมื่อก่อน น่าจะเป็นทาง คนเดินเดินอันนี้นะ แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มรกแล้ว นี่อันนี้จะเป็นหน้าผาครับ เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เกือบลงตรงนั้น อันนี้เขาขุดเอาอะไร
หนู
มาดูดิ โหหิน อันนี้ต้นไม้นี่เป็นหนามนะ นี่ครับ โอ้ ว้าว สุดแล้วมั้งเนี่ย
จะขึ้นยังไงวะ
อันนี้เราจะลอดไปข้างล่าง อันนี้เราจะ นี่ไง มาตรงนี้ ขึ้นได้ไหม นี่ครับแถวนี้มีแต่หน้าผาเลยนะครับ นี่ ตรงนู้นจะเป็นหิน หินใหญ่ หินใหญ่มาก โอ้หน่อไม้ ขึ้นได้เหรอ
ได้แล้ว หนังสุบุรีม้วนหนึ่งตรงนี้
นี่ครับ สุดแล้ว นี่ครับมาจนสุด สุดแล้วตรงแหลมนะ นี่จะเป็นหินนี่อันนี้ ถ้าเลื้อนี่ออกจะเป็นที่นั่งเลยครับเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นที่นั่งชมวิว แต่ว่าตอนนี้มันรกหน่อย แดดไหมอยู่ข้างบนแดด
ขึ้นยากนะ
อ่ะเดี๋ยวไปชมอีกหลายๆที่ครับเดี๋ยวผมจะวน ถ่ายให้ดูรอบๆวันนี้